วันนี้เราจะพามาชมภูมิภาคของภาคใต้ โดยภาคใต้จะแบ่งเป็นสองฝั่งคือ ฝั่งทะเลอันดามัน และฝั่งทะเลอ่าวไทย โดยฝั่งทะเลอันดามันจะประกอบไปด้วย หก จังหวัด คือ กระบี่ ตรัง พังงา ภูเก็ต ระนอง สตูล ส่วนฝั่งอ่าวไทยจะประกอบไปด้วย แปด จังหวัด คือ ชุมพร นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พัทลุง ยะลา สงขลา และสุราษฎร์ธานีค่ะ ภาคใต้ยังมีเทือกเขาที่สำคัญคือ เทือกเขาตะนาวศรีกั้นระหว่างไทยกับพม่า เทือกเขาสันกาลาคีรีกั้นระหว่างไทย มาเลเซีย เทือกเขาภูเก็ตทางตะวันตก และสุดท้ายเทือกเขานครศรีธรรมราช ที่เป็นแกนกลางของภาคใต้ แม่น้ำในภาคใต้ส่วนใหญ่จะมีสายที่สั้นแต่มีความสำคัญมาก เช่น แม่น้ำชุมพร แม่น้ำปัตตานี แม่น้ำตาปี แม่น้ำสายบุรี แม่น้ำตรัง จะไหลลงทะเลอันดามัน และแม่น้ำโกก กั้นพรมแดนไทย มาเลเซีย และแม่น้ำปากจั่นที่กั้นเขตแดนไทยกับพม่า